พุทโธ ธัมโม สังโฆ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ อย่ากลัว สวดคาถานี้ เมื่อเวลาไปนอนต่างถิ่น ป้องกันภัยอันตราย เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมา เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่ม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังเรื่องราวต่อไปนี้ ขอฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ หากเวลาไปต่างจังหวัด หรือแม้แต่สวดมนต์ที่บ้าน ก็อย่าลืมพระคาถานี้ เพราะเป็นบทสวดแผ่เมตตาให้รอบครอบ บางคนอาจจะเข้าใจผิด เวลาเจอวิญญาณ บางทีก็พากันสวดไล่เขา จริงๆแล้ว เขาไม่ให้ไล่ เพราะของบางอย่าง เขาอยู่ที่ตรงนั้นมาก่อนเรา จะไล่เขาไปไหน เขาอาจแค้นเคือง จนทำร้ายเรา ก็เป็นไปได้ ต้องสวดแผ่กุศล เมตตาเท่านั้น พระคาถานี้ชื่อว่า คาถากะระณียะเมตสุตัง เป็นบทสวดแผ่เมตตา ให้ทั้งเทวดา ภูตผีปีศาจ และสัตว์ต่างๆ ไม่ให้มาเบียดเบียนทำร้าย พระคาถาว่าดังนี้ เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง อุทธัง อะโท จติริยัญจะ อสัมภาทัง อเวรัง อสปัตตัง ทิฏฐันจรัง นิสินโน วาสยาโน วายายะตัสสะ วิคะตะมิโท เอตังสติง อธิเทยะ พรัมมเมตัง วิหารัง อิทะมาหุ ทิฏฐินจะอนุปคัมมะ สีลวา สัสสะเนนะ สัมปันโน กาเมสุ วิเนยยะ เคทังนะ หิชาตุ คัพพะเสยยัง ปุณเรติ เพราะของบางอย่าง เขาอยู่ตรงนั้นก่อนเรา เขาอาจแค้นเคืองจนทำร้าย ต้องสวดแผ่กุศลเมตตาเท่านั้นจึงจะดี ซึ่งเป็นบทที่มีอานิสงส์ในเรื่องความเมตตา โดยเฉพาะบทนี้สวดแล้วจะทำให้มีแต่คนรัก แม้แต่กระทั่ง ผีและเทวดาก็รักเรา จะไปขึ้นเขาลงห้วยก็ไม่ต้องกลัวอะไร อีกอย่างหนึ่ง เวลาไปนอนต่างที่ การเคาะประตูบอกเจ้าที่ก่อนเข้าห้อง หรือก่อนนอน สวดมนต์ไหว้พระตามปกติ แล้วบอกชื่อ นามสกุล บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนทุกครั้ง ว่าเราจะมานอนกี่วัน ขอให้เจ้าที่คุ้มครองตัวเราให้ปลอดภัยเท่านี้ ก็จะนอนหลับสบาย ไม่มีอะไรมารบกวนใจค่ะ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูลที่ผู้จัดทำได้นำมาเผยแพร่ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในวันนี้ ขอขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตาม อย่าลืมส่งต่อเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังในวันนี้ให้กับกัลยาณมิตรของท่าน เพราะการให้คือการสร้างอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ